สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Venier-Thai Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับการหายใจของเซลล์นะครับ ซึ่งในการทดลองการหายใจของเซลล์นี้นะครับ จะอยู่ในหนังสือ Bio with Vernier นะครับ และหนังสือ Advanced Bio with Vernier นะครับ อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้สำหรับการทดลองนะครับ มีตัว LabQuest 2 นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของเรานะครับ ไว้สำหรับ เก็บข้อมูลการทดลองนะครับ วิเคราะห์ผลนะครับ แล้วก็รายงานผลนะครับ ตัว chamber นะครับ ตัว chamber ก็จะมีหลายขนาด แต่วันนี้เราจะใช้ขนาดที่ 250 มิลลิลิตรนะครับ 250 มิลลิลิตรนะครับ ตัวเซนเซอร์นะครับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ และตัวคาร์บอนไดออกไซด์เซนเซอร์นะครับ ข้อแนะนำนะครับ ทั้ง2เซนเซอร์นี้ครับห้ามนะครับห้ามจุ่มในสารละลายนะครับ ห้ามจุ่มในสารละลายนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ถั่วนะครับ เราใช้ถั่วนะครับ ซึ่งต้องแช่ น้ำทิ้งไว้อย่างน้อยที่สุด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้เราใช้เป็นถั่วเหลืองนะฮะถั่วเหลืองเราใช้ถั่วเหลืองนะครับ เราเริ่มต้นจากการทดลองนะครับ เราจะต้องเซตค่าอุปกรณ์ก่อนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำเซ็นเซอร์นะครับ เข้ามาต่อเข้ากับอุปกรณ์ตัว Data Logger หรือตัว LabQuest 2 นะครับ ต่อนะครับ เราก็ตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ เราต้องการ นะครับ ทดลองนะครับ โดยการเก็บตัวอย่าง ที่ 15 ตัวอย่างต่อ 1 นาทีนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำนะครับ เม็ดถั่วที่เราแช่ทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ อย่างน้อยนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับหรือ 1 คืนนะครับ ลงใน chamber นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำตัวเซนเซอร์นะครับ ต่อเข้ากับตัว chamber นะครับ โดยที่ให้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ต่อในลักษณะของแนวนอนนะฮะและตัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ต่อในลักษณะของแนวตั้งนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มทำการทดลองนะครับ หลังจากครบ 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็ จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ซึ่งจะมีแนวโน้มค่อยๆลดลงลดลงนะครับ มันหมายถึงปริมาณออกซิเจนที่ ตัวเม็ดถั่วได้ใช้ไปนะครับในการหายใจนะครับและสิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับนี่คือการทดลองทั้งหมดนะครับของ การหายใจของเซลล์นะครับ หากมีข้อสงสัยหรือสนใจในผลิตภัณฑ์ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.vernierthai.com ขอบคุณที่ติดตาม Vernier-Thai Channel พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ